ไม่ทอดทิ้ง ทั้งที่เคยน้อยเนื้อต่ำใจ เปิ้ล หัทยา อยู่เคียงข้างตู่ นันทิดา เผยสัมพันธ์แท้จริงอดีตภรรยาอัศวเหม แม้วันลาจากปิดตัวเงียบไม่แถลงใดๆออกสื่อ เปิ้ล หัทยาให้กำลังใจตู่ นันทิดาน้องเพลง ลั่นความสูญเสียเคยเกิดกับตน เพียงแต่ไม่กระทันหันแบบนี้ เข้าใจความรู้สึก กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันมันยาก ทุกวันนี้ตนยังแอบปล่อยโฮ แต่เป็นความจริงที่ต้องเผชิญ ฝึกจิตต้องเข้มแข็งและผ่านไปให้ได้ ถือเป็นอีกคนในวงการที่มีความสนิทสนมกับตู่ นันทิดาแก้วบัวสาย หลังจากสูญเสียหัวหน้าครอบครัวอย่างเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหม ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา เปิ้ล หัทยาวงกระจ่าง ได้ไปร่วมฟังสวดอภิธรรม พร้อมเผยถึงการให้กำลังใจตู่ นันทิดาและน้องเพลง ชนธิดาอัศวเหมลูกสาว ลั่นเข้าใจความรู้สึกดี เพราะสิ่งนี้เคยเกิดกับตนเหมือนกัน แต่ก็จะผ่านไปได้ เปิ้ลรู้สึกเข้าใจความรู้สึก สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นกับเรา แต่เราพอทราบว่าพี่ตัวสรัญยูวงกระจ่างไม่สบาย แต่คุณเอไปแบบกระทันหัน เปิ้ลเข้าใจความรู้สึกพอได้ยินข่าวก็นึกถึงความรู้สึกน้องเพลง นึกถึงความรู้สึกตอนเกิดขึ้นกับเราเหมือนกัน สภาพจิตใจตอนนี้ เมื่อกี้คุยกัน กอดกัน บอกว่าจะมาให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆนะ พอช่วงพี่เปิ้ลสูญเสียพี่ตัวเมื่อสองปีที่แล้ว พี่ตู่ก็ให้กำลังใจ เราเข้าใจความรู้สึก ตอนนี้พี่ตู่รับแขก เหนื่อย เราก็คุยกันบ้าง แต่ไม่ได้ลึกขนาดแบบนั้นแต่พี่ตู่บอกว่าเดี๋ยวไลน์เดี๋ยวโทรคุยกัน ส่วนน้องเพลงได้คุยกัน ก็บอกน้องว่าเข้มแข็งนะลูก น้องหนุนก็มาคุยกับพี่เพลงนิดๆหน่อยๆ แต่คิดว่าน้องเพลงเข้มแข็ง ถึงมันจะยาก อย่างเราสองปีกว่าแล้วแต่ละวันมันยาก แต่ต้องผ่านไปให้ได้ เราต้องเข้มแข็ง เรามีลูกต้องดูแล เรามีหน้าที่การงานหลายๆเรื่องที่ต้องทำ ฉะนั้นถ้าไม่เข้มแข็ง มันจะทำให้เราไม่รู้สึกอยากทำอะไร ก็ดีนะมันฝึกจิตให้อดทน ฝึกความเข้มแข็ง หากย้อนกลับไปสัมพันธ์ของทั้งสองที่ตู่เคยเปิดใจไว้ว่า จริงๆแล้วชื่นชมพี่ตัวเป็นการส่วนตัวนะคะ สมัยก่อนเราตามไปดูพี่ตัวที่คณะอักษร พี่ตัวเล่นละครเวทีเรื่องพายน้ำ น่าจะเป็นเรื่องที่ตู่ขอเข้าไปดูเลยในฐานะแฟนตัวยง จริงๆตู่เองมีความใกล้ชิดกับเปิ้ล หัทยา ด้วยสายงานที่มาในเส้นทางดนตรีเหมือนกันพอวันหนึ่งเราได้รู้ว่าเปิ้ลแต่งงานกับสรัญยู ก็มีความรู้สึกว่าโอ้โห นี่คือดาราในดวงใจฉันเลยนะ มีความรู้สึกว่าดีจังเลย เรารู้สึกว่าแอบอิจฉาเปิ้ลด้วยซ้ำ เพราะว่าพี่ตัวทั้งหล่อ มีเสน่ห์ เป็นผู้ชายที่อ่อนโยน เป็นคนที่ดูแลความรู้สึกทุกคน เป็นสุภาพบุรุษ ให้เกียรติ มีความนอบน้อม และความมีเสน่ห์ของพี่ตัว เขาเป็นคนที่ขี้เล่นใจดี ตู่ก็ได้ไปร่วมพิธีกับเขาตั้งแต่วันแต่งงานค่ะ วันนั้นก็บอกเปิ้ลว่าเราขอเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะ คืออยากจะเห็นคนที่เราชอบด้วย แล้วน้องสาวเราได้แต่งงานกับสรัญยูมันสวยงามจริงๆค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เรามาให้กำลังใจน้องสาวค่ะ เมื่อกี้ก็จับมือกันว่าเปิ้ลไม่ร้องไห้นะ ตู่เชื่อแน่ว่าเปิ้ลเป็นผู้หญิงที่ smart นะคะ พี่ตัวชอบผู้หญิงแบบนี้ พี่ตัวชื่นชม พี่ตัวมีภรรยา แล้วก็มีเปิ้ลเป็นเพื่อนเป็นคุณแม่ของลูกนะคะ เปิ้ลเป็นผู้หญิงที่แกร่ง แข็งแรง ทำงานเก่ง ดูแลลูกได้ดี หลายๆ ครั้งที่มีเวลาคุยกันเรื่องลูก ลูกหนุนลูกหนังเป็นช่วงวัยที่เกิดมาใกล้เคียงกัน เป็นรุ่นน้องของน้องเพลงลูกสาว เชื่อแน่ว่าเปิ้ลจะดูแลลูกให้ดีที่สุด เปิ้ลเองก็เป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุด